เปิดรายชื่อ 10 ละครซีรีส์สุดฮอตที่คนไทยค้นหามากที่สุดปี 2566 เปิดรายชื่อ 10 ละครฮอตที่คนไทยค้นหามากที่สุดในปี 2566 ผลงานซีรีส์ละครของ Google ประเทศไทย สะท้อนถึงเทรนด์และพฤติกรรมของคนไทยว่าให้ความสนใจเรื่องอะไรตลอด ทั้งปีที่ผ่านมาโดย 10 อันดับคำค้นหายอดนิยมปี 2565 Trending ซีรีส์ละคร ซีรีส์มีดังนี้ 1. มาตาลดา ช่อง 3 2. พรหมลิขิต ช่อง 3 3. เกมรักทรยศ ช่อง 3 4. จันทราอัสดง จีน 5. กู้ภัยรักนักดับเพลิง Firework of My Heart จีน 6. หมอหลวง ช่อง 3 7. ดาวตกก่อเกิดรัก The Starry Love จีน 8. ดรุณพเนจรท่องยุทธภพ The Blood of Youth จีน 9. The Glory เกาหลี 10. รักร้าย ช่องวัน 31